สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ไกลจากโลกความจริง ยังไม่ทันปิดสวิตช์สมาชิกวุฒิสภาสวแต่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลถูกสวและพรรคการเมืองขั้วเดิมรวมทั้งศาลรัฐธรรมนูญปิดสวิตช์ไปเรียบร้อยแต่พรรคก้าวไกลจะถูกปิดสวิตช์ตามมาอีกหรือไม่นั่นหมายถึงสวและพรรคการเมืองขั้วเดิมตั้งเงื่อนไขกีดกันไม่ให้ก้าวไกลร่วมรัฐบาลไม่เช่นนั้นจะไม่โหวตสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยด้วยนี่คือบทเรียนราคาแพงเนื่องมาจากพรรคก้าวไกลมีประสบการณ์น้อยจึงทำอะไรสเปะสปะตั้งแต่ หนึ่ง วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โหวตแพ้ไปแล้วแต่พรรคก้าวไกลกลับไปยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เพื่อปิดสวิตช์สวมันจึงย้อนแย้งที่จะไปขอเสียงโหวตสนับสนุนจากสวในการโหวตนายพิธาครั้งที่สองวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง ก่อนโหวตครั้งที่สองพรรคก้าวไกลไปยื่นขอสุราก้าวหน้าขอปฏิรูปกองทัพขอยุบกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในกอรมน แล้วสวสายทหารเกือบ เก้าสิบ คนจะโหวตให้นายพิธาไปเพื่ออะไรไม่ทราบ สาม การแก้รัฐธรรมนูญต้องมีสสฝ่ายค้านสสฝ่ายรัฐบาลและสวแต่ปัจจุบันยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นฝ่ายค้านยังตั้งรัฐบาลไม่ได้เลยส่วนสภาปรสิตยังเป็นเงาติดตามพรรคก้าวไกลไปอีกเกือบสิบเดือนจึงจะพ้นวาระการเป็นสว ที่สำคัญการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี หกสิบ โคตรยากต้องใช้เสียงจำนวนหนึ่งในสามของสวคือ แปดสิบสาม คนต้องเห็นด้วยถึงจะผ่านก็ขนาดควานหาสวหกสิบห้าคนมาสนับสนุนให้นายพิธาเป็นนายกยังทำไม่ได้เลย สี่ พรรคก้าวไกลเลี้ยงกระแสกับโวเตอร์ไปเรื่อยๆเมื่อนายพิธาไม่ได้เป็นนายกและถ้าพรรคก้าวไกลไม่ได้ร่วมจัดตั้งรัฐบาลจะอ้างว่าถูกนายทุนผูกขาดหรือถูกกองทัพรังแกหรือเปล่ากลับไปอ่านข้อสาม ห้า เลือกตั้งที่ผ่านมากว่าสองเดือนพรรคก้าวไกลต้องเห็นใจประชาชนกว่า ห้าสิบ ล้านคนด้วยอย่าอ้างแต่ สิบสี่ ล้านเสียงที่เลือกก้าวไกลเพราะในอดีตพรรคไทยรักไทยเคยได้ สิบเก้า ล้านเสียงได้สสสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนตั้งรัฐบาลพรรคเดียวก็มีมาแล้วแต่พรรคก้าวไกลและพรรคอนาคตใหม่ในอดีตผ่านการเลือกตั้งมาสองครั้งแต่ยังไม่ไปถึงจุดนั้น ดังนั้นพรรคก้าวไกลต้องสร้างบรรยากาศกระบวนการการมีส่วนร่วมจากภาคประชาชนและพรรคการเมืองต่างๆให้คอยตามกันก่อนและถ้าจะเป็นรัฐบาลก็ต้องจัดลำดับความสำคัญว่าอันไหนควรทำก่อนหลังเช่นการแก้ปัญหาเศรษฐกิจแก้ปัญหาสังคมและการศึกษาแก้ปัญหาทางการเมืองแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองปฏิรูปกองทัพ คนชอบพรรคการเมืองถ้าเป็นรัฐบาลแล้วทำให้เศรษฐกิจดีประชาชนมีเงินมากขึ้นไม่เหลื่อมล้ำกันมากมีคุณภาพชีวิตดีกว่าแปดปีที่ผ่านมาและเที่ยวหน้าพรรคก้าวไกลจะได้สสเกินสองร้อยห้าสิบคนหรือมีพรรคไหนสูญพันธุ์ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเนื่องจากไม่ได้มีอะไรกับพรรคก้าวไกลและมีหลายมุมที่ชอบด้วยซ้ำไป แต่ก็มีเรื่องที่จะบอกก้าวไกลว่าต้องเตือน voter อย่าไปล่วงล้ำก้ำเกินครอบครัวของสวเขา อะไรที่เขาทำแล้วจะเกิดความขัดแย้งกันหนักหรือยังทำไม่ได้ก็ต้องบอกกันไปตามความจริงควรเลี้ยงกระแสไปบนโลกของความจริงขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily News ออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ